กับพี่ปิ่น พี่ปิ่นครับ ผมสัญญาว่าพี่จะไม่มีหนี้นอกระบบอีกต่อไป และผมนี่แหละที่จะเป็นคนช่วยพี่ทุกอย่าง พอซันพูดจบโอนเงินให้เจ้าหนี้แล้วโชว์สลิปให้ดูทันที ผมโอนไปแล้วนะครับ พอเจ้าหนี้เห็นแบบนั้นก็พยักหน้ายิ้มดีใจ เออ ให้มันได้แบบนี้สิวะยายปิ่นถือว่าหนี้ของเราจบกันนะเว้ย แล้วก็ขอให้แกขายดิบขายดีไม่ต้องมากู้หนี้ยืมสินฉันอีกต่อไปละกัน พอพี่ปิ่นเห็นซันช่วยจ่ายทุกอย่างน้ำตาคลอและพูดกับซันทำไมทำแบบนี้ล่ะหนี้ของพี่พี่จ่ายเองได้ พี่ไม่ต้องคิดมากนะคะ เมื่อก่อนพี่ยังไม่รังเกียจและยังช่วยผมได้เลยทำไมวันนี้ผมจะช่วยพี่บ้างไม่ได้ล่ะครับ แล้วพี่ปิ่นก็พึมพำกับตัวเอง พี่ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น พี่แค่กลัวว่าเด็กคนหนึ่งจะอด และพี่ก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องกลับมาทดแทนบุญคุณอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่พี่หยิบยื่นให้ผมในวันนั้น มันกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ยอมแพ้ครับ และวันนี้ที่ผมกลับมาผมไม่ได้กลับมามือเปล่า และผมก็อยากให้พี่มีร้านข้าวแกงที่ดี แล้วก็ขายด้วยความสบายใจ พอพี่ปิ่นได้ยินแบบนั้นอึ้งแล้วถามกลับ เราพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะหัวใจที่ไม่เคยลืมบุญคุณ ไม่มีวันยอมให้คนดีต้องลำบาก และความดีที่ทำกลับมาตอบแทนด้วยโอกาสครั้งใหม่ แล้วซันก็พาพี่ปิ่นมาดูร้านข้าวแกงใหม่ ป้ายร้านที่ชื่อว่าข้าวแกงพี่ปิ่นสีเหลืองเด่นสะดุดตา พอคนในตลาดเห็นก็มุงร้านด้วยความตื่นเต้น ลูกค้าประจำเห็นร้านพี่ปิ่นสวยก็เข้ามาแซว โอ้โห พี่ปิ่นร้านพี่ปิ่นเดี๋ยวนี้สวยจังเลยนะ พอปิ่นได้ยินแบบนั้นยิ้มตาแดงแล้วตอบกลับทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณซันนั่นแหละ ซันเขาเป็นคนช่วยฉันทุกอย่าง ผมไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยครับ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น แล้วซันก็หันไปพูดกับลูกค้า วันนี้แจกฟรีนะคะ ผมอยากให้ทุกคนได้กินข้าวแกงเหมือนวันนั้นที่ผมได้กินเหมือนกัน พี่ปิ่นน้ำตาซึมและหันไปพูดกับซัน พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า